เพื่อนๆ นี่
Let's go.
Let's go here นี่ ตรงนี้นะ ไอ้ที่ปลูก <laughs> ตายแล้ว หุ้มเต็ม
Wow, wow, wow.
ที่ปลูกเอ่อผักกูดไว้อ่ะ โอ้โห ต้องถางอ่ะ สุดยอด
สุดยอด สุดยอดสุดยอด
สุดยอด เพื่อนๆ จะให้ดูนี่ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ
ไม่回来。
มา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  มาดูใบเมเปิลกันค่ะ สวยไหมคะ สีแดง เขาต้นใหญ่สูงแล้วเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยยังแบบแดงนี่คือยังโน้มกิ่งได้ ดูค่ะ ใบแดง เนี่ย เมเปิล สวยไหม สวยไหม สวยไหมคะ นี่
Yee.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆอยู่กับ Thai Charms Denmark นะคะ สบายดีกันไหมคะ อากาศเป็นยังไงบ้าง ฝนตกไหมดู เอาดอกไม้ ไม่ใช่ดอกไม้ ใบเมเปิลค่ะ อันนี้คือตุลาคมนะคะ สัญลักษณ์ของ Hello October มาฝาก น้องข้าวก็อยากจะอวดเม็ด
Okay.
Kastanjer.
คาสเตเนียปะ นี่สวยมากไม้นี่แดง
En stor kastanje.
แดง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 
En lille kastanje.
แดงนะคะ แดงสวย นี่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  คุณแม่น้องข้าวเก็บเดี๋ยวไปใส่แจกันกันค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ นี่ดูด้านหลัง
Blade, blade, blade.
ด้านหลังก็เป็นทุ่งหญ้านะคะ ไม่มีอะไรใหม่ค่ะ อยู่กับ เอ่อ ชนบทเดนมาร์กนะคะ ตอนนี้อากาศดูสิหนาวน้องข้าวนะ ใส่เสื้อแขนสั้นนี่ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวพาเดินวนอันนี้เก็บได้หนึ่งกำมือละ ไปแล้วนะคะ พาเดินวนไปดู แปลงสตรอเบอรี่ตั้งโต๊ะที่ยังไม่มีเวลาสะสางนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง สุดจะรกค่ะเพื่อนๆ <laughs> ดู
Let's go.
<laughs>
Og vi har røde blade i hånden.
เห็นไหมคะ เบื้องหลัง <laughs> เบื้องหลังแปลงสตรอเบอรี่ <laughs> อันนี้เดี๋ยวก็ เดี๋ยวมาช่วยคุณแม่น้องข้าว เอ่อ พัฒนา <laughs> เดี๋ยวจะพามาพัฒนาค่ะ ปรับปรุง ฮีเฮ้ โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ เอาลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Two hand สองมือลูก <laughs> แม่ถือสองมือไม่ได้ แม่ก็เดี๋ยวบอกให้ลูกสองมือนะคะ เม็ดแคสเตเนียค่ะ น้องข้าวอยากเอามาโชว์
Se.
ฮะ Kan kan du finde?